ก็อยากให้ทุกท่านเห็นน้องเกรซแล้วก็ เมตตาน้องเกรซน้องเกรซก็เป็นคนน่ารักแบบนี้แหละครับก็ก็น่ารักเหมือนพ่อก็ อยากให้ทุกท่านเป็นกำลังใจให้น้องเกรซด้วยนะครับก็ สู้ๆบอกตัวเอง
บอกแม่ยกให้สู้ๆด้วยนะ
ก็อ้อนพ่อยกแม่ยกออกสื่อแบบนี้ไปเลยนะคะ ส่วนที่บอกว่าสู้ๆก็คือบอกตัวเองให้สู้เข้าไว้ค่ะ เพราะว่าน้องเกรซ ธนะมินทร์อนันต์บอกว่าเล่นลิเกตั้งแต่เด็กเพราะซึมซับจากคุณพ่อพี่แกะวัฒนา อนันต์ที่มักจะพาน้องเกรซไปด้วยทุกที่ที่มีงานลิเกค่ะเรียกได้ว่าน้องเกรซโตหลังเวทีลิเกก็ไม่ผิด พอโตเป็นหนุ่มหน่อยก็เริ่มอยู่หน้าเวทีร้องรำได้ดีไม่ต่างจากคุณพ่อเลยนะคะ แต่ว่าในฐานะที่น้องเกรซเป็นเด็กรุ่นใหม่ค่ะ รุ่น Gen Z ที่สนใจงานลิเก ถือว่าหายากมากๆ ก็มีมุมมองของวงการลิเกค่ะว่าอะไรบ้างที่ควรต่อยอดพัฒนา แล้วก็ยังมีบางสิ่งที่ควรได้รับการอนุรักษ์ค่ะเพราะว่าน้องเกรซชอบลิเกที่เป็นลิเกจริงๆ และเชื่อว่าจะยุคสมัยไหนการแสดงลิเกยังไงก็มีคนดูค่ะ แต่อยู่ที่ว่าคนดูยุคใหม่จะดูลิเกช่องทางไหนมากกว่า ส่วนคนแสดงเองก็ต้องเสิร์ฟคนดูให้ถูกช่องทางด้วยค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าว่าจะเด็กเกรซก็จะขึ้นป้ายคณะตัวเองแล้วก็ให้พ่อไปตั้งกำนน ก็ ล้อเล่นครับล้อเล่น แล้วก็มันก็มันมันดีด้วยตัวของมันเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามันก็อยู่ในเกี่ยวกับว่าเรื่องระบบการทำงานของแต่ละคณะอะไรเงี้ยที่ก็ถ้าอยากเปลี่ยนก็อาจจะเกี่ยวกับพวกระบบออนไลน์นู่นนี่นั่นแล้วก็ ปรับปรุงข้อผิดพลาดในส่วนที่ผ่านมาที่แบบว่าบางทีเราอาจจะทำได้ไม่ดีเท่ามาตรฐานในอดีตอะไรประมาณนี้ครับ เอาเรื่อง
ได้ใคร
ฮะ
<laughs> ได้ไข่ค่ะ
น่าจะล้ำพ่อไปแล้ว
โอ้
<laughs> น่าจะล้ำพ่อไปแล้ว
แล้วเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าหน้านิ่งมากเลยหนูก็ไม่รู้อันไหนจริงอันไหนไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆเกรซเป็นเด็กอารมณ์ดีครับแต่ว่าหน้านิ่งๆก็
อ่า
คือถ้าถูกใจก็จะคุยเยอะ แต่ถ้าไม่ไม่คุ้นเคยกันก็ไม่ค่อยได้คุย
อ่า อ้าว
จะไม่ค่อยพูด
ถูกใจหนูเหรอคะเนี่ย
ถูกใจครับ
<laughs>
<laughs>
ก็อย่างที่น้องเกรซบอกเอาไว้ข้างต้นนะคะว่าสิ่งที่อยากเปลี่ยนและปรับปรุงที่สุดก็คือระบบออนไลน์ค่ะ เพราะปัจจุบันเพื่อนๆวัยเดียวกันกับน้องเกรซเริ่มหันมาสนใจและดูการแสดงลิเกมากขึ้น แต่ว่าสิ่งที่ยังขาดก็คือช่องทางการรับชมนี่แหละค่ะ เพราะเด็กรุ่นใหม่ชอบดูผ่านออนไลน์มากกว่าการดูสดหน้าเวที ก็ต้องติดตามคลื่นลูกใหม่ลูกนี้จากคณะวัฒนา อนันต์ลิเกดังสิงห์บุรีค่ะ ว่านับจากนี้ที่น้องเกรซเข้ามามีบทบาทจะเปลี่ยนแปลงตรงจุดไหนกันบ้างค่ะ